หลายคนรอคอยนะคะเดี๋ยววันนี้ในช่วงบ่ายๆก็น่าจะทราบละค่ะว่าตกลงคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับการเยียวยา 7,000 บาท 2 เดือนต่อ 1 คนเนี่ยนะคะสำหรับโครงการเราชนะนั้นคุณสมบัตินั้นจะเป็นอย่างไรทีนี้มาดูภาพรวมพี่เอกคะอันนี้
ครับ เป็นยังไงครับ
เราทางฐานเศรษฐกิจเนี่ยมองว่านี่คือโครงการเขาเรียกว่าเป็นการ แจกเงิน
คือนี่เรา
โปรยเงิน
รวบรวมมานะแต่ยังไม่ final 100% final ต้องรอฟังฝ่ายนี้ถูกไหม
เนี่ยค่ะคนที่มีหน้าที่
อ๋อภาพเหรอ
นี่คือใครรองสุพัฒนพงศ์นะคะ
อันนี้หัวหน้าทีมเศรษฐกิจครับอันนี้คุณอาคมในฐานะรัฐมนตรีคลังครับ
นะคะ ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะแน่นอนว่ามากับโครงการเราชนะ
ลุงตู่
.com ลุงตู่กำเงินแน่นเลยก็จะแจกจ่ายให้กับใครบ้างทั้งหมด30ล้านคนก่อนหน้านี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีบอกไว้เลยนะคะสำหรับโครงการนี้30ล้านคนคนละ
ครับ
7,000 บาทแบ่งจ่ายเป็น2เดือนเดือนละ 3,500 บาทโอ้โหหลายคนบอกว่า
ครับ เยอะนะ
เราจะได้หรือเปล่า เราจะได้หรือเปล่าไปดูภาพรวมของโครงการก่อนละกันค่ะคุณผู้ชมคะว่าถ้าหากมีการแจกจ่ายเงินนะคะให้กับประชาชนแบบนี้จริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นที่มีการให้เงินใส่เงินไปถึงมือประชาชนแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
หลายประเทศเขาทำกัน
อเมริกาล่าสุด American Rescue ออกมานะจาก600เหรียญนะบางคนขึ้นไป
ขึ้น
2,000 นะ
2,000 ใช่
แล้วก็ค่าแรงขั้นต่ำต่อชั่วโมง 7.5 นะ
เป็น 15เป็น15เหรียญ
ขึ้นใช่ เชื่อไหมว่าเขาทำได้หรือเปล่า ผมไม่รู้เขาประกาศแต่ลึกๆผมนะผมไม่มั่นใจว่ามันจะแม็กซิมัมขนาดนั้นอ่ะ
ต้องผ่านสภาทั้งหมด 2 ขั้นตอนด้วยกันอย่างไรก็ตามค่ะมาดูมาตรการเราชนะนะคะคุณผู้ชมคะ
ผมไม่แน่ใจ ครับ
7,000 บาท 2 เดือนวงเงินเนี่ยถ้าหากเราคิด30อยู่ที่30ล้านคนนะพี่เอก
จากจำนวนประชากร66ล้าน
อยู่ที่30ล้านคนตามที่ท่านนายกบอกว่าจะช่วยเหลือเนี่ยเท่ากับว่าเราจะใช้งบประมาณ 210,000 กว่าล้านบาท
2.1 แสนล้านบาท
200,000 กว่าล้านบาท
ก็เยอะกว่าเขาที่แล้วแต่ก็ถ้าเทียบกับวงเงินที่ขอไว้กู้ไว้จำได้ไหมเท่าไหร่ ล้านล้านบาท
แต่ตอนนั้นเนี่ยคือหักแล้วหักกลบหมดทุกอย่างแล้วนะพี่เอกนะเคยมีการคำนวณกันไว้แล้วก็ฐานเศรษฐกิจมีการคำนวณไว้เช่นเดียวกันว่า
ครับ
ไปรวมกับเรื่องของการขาดดุลงบประมาณอะไรด้วยเนี่ยเราก็จะมีเงินใช้อยู่ประมาณสักเกือบ 600,000 700,000 ล้านบาท
เพราะฉะนั้นตรงนี้เงินยังพอ
เงินยังพอนะคะทีนี้มาดูถัดไปค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีการ
ครับ
ไป list มาเลยนะคะว่าตกลงใครที่จะได้ใครที่จะไม่ได้พี่เอกมาดูคนที่จะได้รับการเยียวยาก่อนหน้านี้ที่เราวางกันไว้นะ
ครับ
เราไม่ทิ้งกันสำหรับ15ล้านรายอันนี้จำได้นะคะสำหรับเป็นอาชีพอิสระแล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิดระลอกแรก
ครับ ครับ
มีกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก14ล้านคนเกษตรกร 8-10 ล้านคน
ครับ
คนละครึ่งนะคะที่มีการลงทะเบียนกันไปก็15ล้านคนด้วยกัน
ครับ ครับ
กลุ่มอาชีพอิสระที่ไม่ได้อยู่ในประกันสังคมที่มีรายได้น้อย 12-16 ล้านราย
ครับ
กลุ่มแท็กซี่ 120,000 กว่าคนมอเตอร์ไซค์รับจ้าง 185,000 กว่าคนแล้วก็กลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวอย่างเช่นคนที่อยู่ในบริการมัคคุเทศก์ต่างๆเนี่ยอีก6,500,000
อืม
คน
ครับ
นะคะแต่ว่าในส่วนนี้มันมีการทับซ้อนกันอยู่
ใช่ครับมีหลายส่วนที่ทับซ้อนกัน
นะคะ นะคะทีนี้มาดูบ้างว่าสำหรับคนที่จะไม่ได้รับการเยียวยาเลยอันนี้ต้องยอมรับว่าคุณจะไม่ได้จริงๆเนี่ย
ครับ
หนึ่งก็คือข้าราชการ
แน่นอนครับเพราะว่า
คราวนี้เขาประกาศแล้วว่าไม่ได้
เงินเดือนยังได้ปกติทำงานด้วยความเคารพนะทำงานน้อยลงเอาถูกไหมล่ะ
ทำไมทำงานน้อยลงล่ะ
ก็ค่อย work from home ไง
อ๋อ การเดินทางไม่ได้เป็นต้นทุนคือหักไปเลยต้นทุนส่วนนี้
เออแต่โอเคผมเข้าใจ
ค่ะค่ะกลุ่มข้าราชการ3ล้านคนนะคะอันนี้ก็จะต้องรวมลูกจ้างด้วย
ครับ
นะคะพนักงานรัฐวิสาหกิจ 240,000 กว่าคน
ครับครับ
ลูกจ้างอีก 40,000 กว่าคนเป็นลูกจ้างรัฐวิสาหกิจนะคะแล้วก็กลุ่มที่อยู่ในฐานระบบประกันสังคมมาตรา
ครับ
33เป็นลูกจ้างที่ส่งอยู่แล้วนี่นะคะ
อืม อ่า
อีก11ล้านคน
อันนี้ไม่ได้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ไม่ทราบเลยพี่เอกยังไม่รู้เพราะว่าอันนี้เราแยกให้ดูว่าคนแต่ละกลุ่มเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่
ต้องรอดูเคาะ อ่า
นะคะ
อืม
กลุ่มผู้มีรายได้สูงเนี่ยตอนแรกที่เรามีการคำนวณเกณฑ์ไว้เนี่ยก็คือ 100,000 บาทต่อเดือน
อืม
นะอยู่ประมาณสัก 2-3 ล้านคน
ครับ
นะคะทีนี้มาดูค่ะคุณผู้ชมคะสิ่งที่รัฐบาลจะมีการใช้ในวันนี้ในการคัดเลือกแล้วก็คัดแยกผู้ที่ได้รับโครงการเราชนะได้หรือไม่ได้เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้ negative list พี่เอก
ครับ
เป็นคุณสมบัติต้องห้ามที่นำมาเป็นเงื่อนไขการกำหนดคุณสมบัตินะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าหากมีการนำเอาประชากรทั้งหมดมาเป็นตัวตั้ง
ครับ
นะคะแล้วใช้ negative list เนี่ยก็คือจะเป็นการคัดกรองว่าประชาชนกลุ่มไหน ที่ ไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันไม่ผ่านคุณสมบัติมันเป็นคุณสมบัติต้องห้ามนั่นเองนะคะ
อืม คือ
มาดูค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้เนี่ยค่ะเป็นเกณฑ์ที่จะเอามาใช้อย่างเช่นอะไรเช่นคนที่เป็น negative list เนี่ยเป็นคนที่มีฐานะ
ครับ อ่าก็มีเหตุผลที่ไม่ควรได้
แต่ต้องไปนิยามว่าคนที่มีฐานะเนี่ย คืออะไร
คือตอนที่เขาเถียงกันอย่างนี้คือตอนแรกเมื่อสักครู่คุณบอกว่าใครมีรายได้เดือนละ100,000 บาทไม่มีสิทธิ์ได้ถูกไหม
ไม่ใช่เมื่อกี้ที่บอกเนี่ยก็คือว่า list ให้ดูว่า 2-3 ล้านคนเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ได้เงิน 100,000 บาทต่อเดือน
อ๋อ ก็คุณต้องดูแล้วแหละว่าคำว่าคนมีฐานะคืออะไรเช่นมีเงินฝากเท่าไหร่มีรายได้ต่อปีเท่าไหร่
ใช่ เสียภาษีเท่าไหร่
เสียภาษีเท่าไหร่
ค่ะอย่างนี้ก็จะเป็น negative list นอกจากนี้เนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์จากโครงการอื่นๆไหม
อืม
นะคะรวมไปถึงกลุ่มที่ไม่ได้รับผลกระทบด้วยอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีการ list มาวิธีการนี้คือเป็นวิธีการใหม่ที่นำมาใช้นะคะปกติแล้วสำหรับ
ครับ
negative list เนี่ยพี่เอกคุณผู้ชมคะเขาจะนิยมนำมาใช้ในการกำหนดเงื่อนไขเจรจาเปิดการค้าเสรีระหว่างประเทศ
ครับ อ่าอ่า
เขาระบุเป็นรายสินค้าไปเป็นสินค้าหรือบริการที่ไม่ต้องการเปิดเสรีเนี่ยเขาจะดันเข้าไปอยู่ใน negative list
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย รายชื่อสินค้าและบริการที่ไม่อยู่ใน negative list เนี่ยเขาก็จะนำไปเจรจาต่อเขาใช้วิธีการนี้ในการคัดกรองคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการไทยเราชนะ
ครับ แต่ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะฮะ คุณฟางนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับก็คือว่าจำนวนคนมันเยอะ ประชากรบ้านเราเนี่ย66 ล้านคน
ค่ะ
มีคนที่มีสิทธิ์จะได้รับประมาณ33 ล้านคนมันจะมี error บ้างมันจะมี error บ้างนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ทุกวันนี้โลกโซเชียลมันดังนะครับ <laughs> มันจะต้องมีอะไรที่มีผลกระทบบ้างก็ให้กำลังใจภาครัฐนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันต้องคิดถึงภาพใหญ่อะ
ค่ะ
เป็นไปไม่ได้เลยที่จะแจกเงินมันจะมีคนที่ไม่ได้และเขาเดือดร้อนจริงมันต้องมีบ้างมันต้องมีหลุดบ้างไอ้นี้ต้องหาวิธีไปช่วยเขา
ก็ต้องเป็นมาตรการคล้ายๆกับเป็นมาตรการชั้นที่2รองรับไปว่าคุณจะไปแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไง
นะครับ ใช่ใช่คือต้องการเรื่องชั้นที่ 2ไว้ให้ดีเพราะว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะไงโดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ
โอ้ยก็ถ้าหากจำกันได้เราไม่ทิ้งกันรอบแรกเนี่ยเจอเข้าไปนี่
ครับ คุณดูหน้ากระทรวงการคลังสิเกือบแตกอ่ะ
เจ๊ ถูกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีปัญหาแน่นอนสำหรับโครงการนี้แต่ต้องหามาตรการรองรับไว้ต้องไปช่วยเหลือให้เขาตรง
ครับมีปัญหาแน่นอน ใช่ใช่
คือทันทีทันใด
แต่ต้องทำเพราะมันเป็นเพื่อคนส่วนใหญ่ใช่ไหม
นะคะนอกจากนี้นะคะนอกจากคุณสมบัติต้องห้ามที่บอกแล้วเนี่ยก็ยังมีออกมาทั้งหมด4อย่างคร่าวๆ
คือ
อายุไม่ครบ18ปีบริบูรณ์
ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะกลุ่มข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐเมื่อสักครู่บอกไปแล้วกลุ่มผู้มีรายได้สูง
ครับ
นะแล้วก็แรงงานที่ได้รับสิทธิ์จากประกันสังคม
ครับ
อันนี้คาดว่านะน่าจะเป็นประมาณนี้แต่พี่เอกทราบไหมว่าแรงงานที่ได้รับสิทธิ์จากประกันสังคมมันจะมีอยู่ทั้งหมด3มาตรา
อ่า เออ
39 40เนี่ยคือเป็นคนที่ส่งตัวเองแล้วก็เป็นคนที่
ครับ
ไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ย
เออ
อันนี้จะทำยังไงจะรับประกันสังคมไหมหรือว่าจะไปรับเราชนะอันนี้เป็นคำถามสำคัญ
เออ เออ หรือบางทีเนี่ยคนได้สิทธิประกันสังคมเนี่ยได้ไปแล้วคือมันจะมีจำนวนวันที่ได้นะมันไม่ใช่ได้ตลอดเวลานะ
ค่ะ ใช่ใช่
ผมจำจำนวนเดือนไม่ได้ละ
6 เดือน
6 เดือน
6เดือน
แล้วถ้าเลย6 เดือนไปแล้วเป็นยังไง เออ
เนี่ย อันเนี้ยคือเป็นงานยากสำหรับวันนี้ที่ครม.จะตัดสินใจแต่เขาคงมีแล้วล่ะพี่เอกแต่ว่าการเข้าไปสู่
ใช่
final ในคณะรัฐมนตรีเนี่ยคือจะต้องมีความเห็นออกมาแล้วสุดท้ายอนุมัติหรือไม่อนุมัติ
และที่สำคัญคือการรองรับคนที่กลุ่มคนที่มีปัญหาการ action เข้าไปช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีตรงนี้สำคัญมาก
ค่ะแต่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางปลัดกระทรวงการคลังนี่นะคะคุณกฤษดาจีนะวิจารณะเนี่ยนะก็บอกว่าการคัดกรองเนี่ยนะคะก็
ครับ ครับ
คิดจากฐานข้อมูลก่อนเราตั้งต้นนะพี่เอกจาก
ครับ
66 ล้านคน
อืม
คุณกฤษดาบอกว่านำมาตรวจสอบคัดกรองออกจนเหลือกลุ่มที่ต้องการช่วยเหลือจริงๆเนี่ย วิธีการแบบนี้ไม่ใช่เป็นการเปิดลงทะเบียนว่าใครที่ได้รับผลกระทบแล้วเข้ามาลงทะเบียน
ครับ คือไม่ใช่ใครก็ได้ใช่ไหม
เหมือนข่าวที่ใช้เราไม่ทิ้งกัน .com นั้นเขาบอกว่าคุณกฤษดาบอกว่าแบบนั้นนะมันเป็น positive list ตอนแรกคิดว่าจะมีจำนวนเท่านี้โอ้โหแต่สุดท้ายมันเยอะกว่านั้นมากๆมันก็เลยกลายเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นวิธีการใหม่ปัญหามีแน่ฟันธงแต่
ก็ เว็บล่มเลยอ่ะตอนนั้น ครับ
จะน้อยลง
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ให้กำลังใจคนที่เขาทำงานเพื่อประชาชนเรื่องนี้ครับ
ค่ะอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมคะมีลิสต์มาให้ดูว่าถ้าหากเป็นผู้ที่มีรายได้สูง หรือว่าเป็นผู้ที่มีอันจะกินนะพูดง่ายๆเกณฑ์2อย่างที่เขาจะใช้นะ
อืม คือ
1ก็คือเงินฝาก
เท่าไหร่
2คือภาษีไม่รู้ว่าเท่าไหร่
เออ
บอกไม่ได้เลยจริงๆเพราะว่าวันนี้เข้าสู่ที่ประชุมครม.แต่ว่าเราเนี่ยลิสต์มาให้คุณผู้ชมดูว่า
ครับ
มันมีเกณฑ์อยู่อย่างไรบ้าง
เป็นยังไงฮะ
อันนี้ภาษี
อันนี้คือภาษีบุคคลธรรมดาแหละที่คุณโชว์เนี่ย
ก็ ใช่แต่ว่าก็คือว่าพี่เอกจะได้เห็นคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าอ้าวถ้าหากเขาเอาเกณฑ์นี้เขาเอาเกณฑ์นี้มาใช้เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
แล้วก็เกณฑ์นี้แน่นอนสำหรับคนที่เสียภาษีเยอะนั่นหมายความว่าเป็นผู้ที่มีรายได้สูงถูกไหมสำหรับนิติบุคคล
ถูก ถูก
มาดูค่ะสำหรับเงินได้ ไม่เกิน 150,000 บาทอันนี้เขาได้รับการยกเว้นภาษีอยู่แล้ว
อ่า ใช่
มีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์เข้าไหม
คือไม่รู้เห็นมีบางกระแสข่าวบอกว่าทั้งปีถ้าไม่เกิน500,000มีสิทธิ์ถ้าเกิน500,000ไม่มีสิทธิ์จริงหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อพี่เอกได้ข่าวมาว่าตกลง500,000 เป็นเกณฑ์
อ่า อ่า
ทีนี้มาดูกันเท่ากับว่านี่ถ้าใช้เกณฑ์พี่เอกนะ
เอ้า
อัตราภาษี 500,000 ไม่ถึง 500,000 เนี่ยเขาเสียอัตราภาษีอยู่ที่ 10%
10% เนี่ยมันขั้นบันไดจริงๆเขาเสียไม่ถึงหรอกเพราะว่าส่วนนี้เขายกเว้นและมีค่ายกเว้นอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่รู้ว่าเกณฑ์ต่อปีเท่าไหร่ไง
ใช่ใช่ เนี่ยอันนี้แต่ว่าเรา list มาให้คุณผู้ชมดูว่ามันมีเกณฑ์ในลักษณะนี้อยู่อัตราภาษี
ครับ
5% 10% 15% 20% 25% 30% แล้วก็ 35% ก็อยู่ในอันนี้ก็จะเอาเป็นเกณฑ์
ครับ ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาวันนี้
ใช่นะคะเราก็อยู่ตรงไหนเราก็จิ้มไว้ก่อนพี่เอก
ครับ เออ
พอจิ้มไม่เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวรอครม.เขาประกาศออกมา
อืม
ว่าเราจะอยู่ในเกณฑ์ไหนแล้วเราจะได้รับหรือเปล่าสำหรับ 7,000 บาท 2 เดือน
ใช่แต่ยังไม่จบแค่นี้นะเขาดูเกณฑ์เงินฝากด้วยนะ
มาดูเกณฑ์เงินฝากมีให้ดูเหมือนกันค่ะเพราะว่าเกณฑ์เงินฝากนี่นะคะก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันเรามีสตุ้งสตางค์มากน้อยแค่ไหน
อ่า เออ
เราอาจจะไม่มีรายได้ก็ได้
บางทีคนเกษียณแล้วไม่มีรายได้ไงแต่เงินฝากเยอะเงินฝากในบัญชีมี10ล้าน20ล้านอันนี้ก็ไม่เข้าเกณฑ์ที่คุณควรจะได้
ถูก อันนี้ได้ข่าวมาไหมคะว่าตกลงเขาจะใช้เกณฑ์ไหน
อันนี้ยังไม่ได้ข่าวเพราะว่ามันต้องเช็คด้วยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะการที่เช็คว่าแต่ละคนมีเงินฝากมันมีทั้งเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำ
<laughs> ค่ะ ใช่
มีทั้งการลงทุนตราสารหนี้ซึ่งตอนนี้เงินไหลไปเยอะ
โอ้โห
จะเช็คยังไงมันไม่ง่ายนะ
ก็พอใช้เกณฑ์นี้นี่โอ้โหตายแล้วถ้าเช็คขนาดนี้แต่เช็คได้ไหม
มันไม่ง่ายนะคุณต้องคิดให้ดูคุณจะเช็คยังไง เช็คได้
ใช้เวลาไหม
ผมไม่รู้การรวบรวมข้อมูล Big Data ดีแค่ไหนแต่ถ้ามี Big Data เนี่ยจริงอ่ะมันเช็คได้ครับ
แต่ว่าสรรพากรรู้ทุกอย่างค่ะไม่เป็นไร
ฮะ
<laughs> จำนวนบัญชีค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับบัญชีที่ไม่เกิน 50,000 บาทเนี่ยมี 91 ล้านบัญชีมันก็คงมีหลายๆคนที่มีหลายบัญชีอยู่นะพี่เอกนะคะแล้วก็ไม่เกิน
<laughs> ครับ อ่า
100,000 บาทก็มีอยู่เท่าไหร่ประมาณสัก4ล้านกว่าบัญชีนะคะ
ครับ
มาดูตรงนี้ดีกว่า เนี่ยที่ตรงนี้เนี่ย
อืม
คือคนที่มีประมาณนี้ไม่ได้หรอกพี่เอก เนาะ
ก็ไม่ควรจะได้ไหม
ไม่ควรจะได้ไม่ควรได้
<laughs> ก็ไม่ควรจะได้ไหม
ตรงนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยก็ถ้าหากสมมุติว่าใช้เกณฑ์เงินฝากเนี่ยก็ต้องไปดูกันว่าตกลงว่าคุณจะอยู่ในเกณฑ์ไหน
อ่า ใช่แต่ผมถึงบอกไงว่าเกณฑ์เงินฝากอะการดูบัญชี saving กระแสรายวันบัญชีออมทรัพย์เนี่ยมันโอเคแต่คุณไปดูอันอื่นได้ไหมอย่างเช่น
ค่ะ อันนี้คำถามสำคัญนะ
มีเงินฝากแค่ 50,000 แต่ซื้อหุ้นกู้ไว้30ล้าน ถูกไหม
ถูกนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางรัฐบาลจะต้องตัดสินใจในวันนี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมคะการลงทะเบียน www.raochana.com เนี่ยนะคะ
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือจะออกแบ่งออกเป็น2กลุ่ม
อืม
กลุ่มหนึ่งเนี่ยคือกลุ่มที่ได้รับโดยไม่ต้องลงทะเบียน
ครับ
อันนี้ฐานข้อมูลเดิม
อันนี้ชัดเจน
มีอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ14 ล้านคนที่ตอนนี้มีฐานข้อมูลอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็รวมถึงผู้ที่เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งเอ๊ะมีไหมจะผ่านไหมหรือไม่ผ่านนะคะคือกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องลงแต่ต้องมาพิจารณาคุณสมบัติกันอีกทีหนึ่ง
อืม อืม ครับ
ว่าคุณเนี่ยมีเกณฑ์เข้าข่าย negative list ไหมถ้าหากเข้าข่าย
ครับ
negative list คุณไม่ได้รับโครงการนี้นะคะ
ครับ ครับ
กับกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่2กลุ่มนี้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ไปลงทะเบียนเพราะว่าไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลเลยนะคะหรือว่าจะมีข้อมูลไม่ครบถ้วนไม่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นผู้มีรายได้น้อยอย่างพี่วินเนี่ยพี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะต้องลงนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มของแท็กซี่นะคะอันนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนแน่นอน
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม แน่นอนครับ
ผู้ส่งอาหาร Delivery ร้านค้าเกษตรกรเนี่ยแน่นอนนะคะว่าจะต้องลงทะเบียนนะคะเดี๋ยวลองมาพิจารณากันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยวันนี้ครม.จะเคาะอย่างไร
ผมถามนิดนึงได้ไหมเขาลงทะเบียนเนี่ยจะเปิดเป็น website หรือไปลงทะเบียนที่ไหน
เว็บไซต์ www.raochana.com ท่องไว้เลย
ฝาก ดังๆที่หนึ่งได้ไหมคือมันจะมีหน่วยงานของรัฐอย่างเช่นธนาคารของรัฐกรุงไทยออมสินหน่วยงานของรัฐต่างๆเนี่ยถ้าใช้ระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนบางคนเนี่ยไม่ถนัดเรื่องอินเทอร์เน็ต
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณจำได้เนี่ยยุคหนึ่งสมัยหนึ่งหน้ากรุงไทยเนี่ยแถวยาวเลยเวลาเขาลงทะเบียนพวกนี้
อืม
นะครับเพราะเขาลงเองไม่เป็นนะครับถ้าฝากเรื่องนี้ได้ก็คือว่าลงเองโดยตรงก็ได้
อืม
หรือลงไม่เป็นไปหน่วยงานของรัฐซึ่งมีเยอะมากอย่างธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธนาคาร SME หรืออะไรพวกนี้มีทั่วประเทศไทย
ค่ะ
ฝากไว้หน่อยเนี่ยคนจะเข้าไปสามารถช่วยเหลือเขาได้ครับ
นอกจากนี้เนี่ยคือกลุ่มที่พี่เอกบอกเนี่ยสำหรับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้มันก็ไม่ต้องลงอยู่ละเพราะว่าเขาได้ไปแต่ว่าก็ยังมีบางส่วนที่ตกหล่นแน่นอนนะคะทีนี้มาดูอันนี้พี่เอกคะมีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจแล้วอยากจะให้ดูนี่จากสำนักงานสถิติแห่งชาติ
ครับ ใช่ ครับ ครับ ครับ
พี่เอกคือเอามาให้ดูว่าตกลงว่าเกณฑ์ของรายได้ประจำของครัวเรือนมีทั้งหมด 5 กลุ่มด้วยกันนะพี่เอกเขาคิดรายได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่
อืม ครับ
25,000 กว่าบาทอ่ะ
ต่อเดือน
ข้อมูลนี้มันไม่อัปเดตไหม คือเอามาให้ดูเนี่ยเพราะว่าถ้าหากใช้เกณฑ์ของสำนักงานสถิติเนี่ยโอ้โหมันคงวุ่นวายน่าดูอยู่เหมือนกัน
ต้องดูกลุ่มตัวอย่างพอดีผมไม่เห็นกลุ่มตัวอย่างคือการเก็บข้อมูลแบบนี้มันจะมีกลุ่มตัวอย่าง
ค่ะ
มีกลุ่มตัวอย่างทั้ง location มีกลุ่มตัวอย่างทั้งจำนวนนะครับมีหลายเรื่องต้องดูกลุ่มตัวอย่าง
ค่ะ แต่นี้ก็เป็นการจำแนกของทางสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะว่ามีอยู่มากน้อยแค่ไหนนะคะทีนี้มาดูสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมคะมีคนถามกันมาเยอะว่าถ้าหากไม่เยียวยา30
ครับ อืม ครับ
ล้านคนล่ะ
เออ
เยียวยามากกว่านั้นได้ไหม
เออ
บางประเทศเนี่ยเขาแจกทุกคนเลยทุกคนเนี่ยได้เงินหมด
ทั้งคนที่ไม่ได้รับผลกระทบก็แจก
ใช่
ผมว่าอันนั้นก็ไม่ค่อยแฟร์
จำนวน 30 ล้านคนนะคะ 7,000 บาทใช้งบประมาณ
ครับ ครับ
210,000 ล้านบาทพี่เอก
อันนี้คาดว่าคนที่เดือดร้อนใช่ไหมบนสุด
ใช่ในสำหรับคนที่เดือดร้อน
ครับ
แต่ถ้าขยายเรนจ์ขึ้นมานะคะเป็น 35 ล้านคนล่ะก็จะใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นอีกนะคะเป็น 245,000 ล้านบาท
ครับ
ก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วถ้าเยียวยาทั้งหมดเลยล่ะ66 ล้านคน
จำนวนเงิน
462,000 บาท 2,000 ล้านบาท
ล้านล้านก็ยังพอนี่ แต่มันเยอะไปหรือเปล่า มันเยอะไปหรือเปล่า
มันไม่จำเป็นไงเพราะฉะนั้นมันต้องตอบคำถามว่าเราคือรัฐบาลตัดสินใจที่ไม่ได้เยียวยาทุกคนเนี่ยเพราะว่าเขาจะได้จัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดก็คืองบประมาณเนี่ยไปใช้ในส่วนอื่นๆที่จำเป็น
ใช่ เขาบอกอย่างนี้นะไอการช่วยเหลือคนเนี่ยยากแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมันจะมีปัญหาการเอาเงินไปใช้เนี่ยยากกว่าคือทั้งคนที่ได้รับแจกทั้งภาครัฐนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าไอ้เรื่องการใช้เงินก็จำเป็นนะ
ค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่เราจะต้องติดตามกันในวันนี้และในช่วงบ่ายน่าจะทราบดีนะคะว่าคณะรัฐมนตรีนั้นจะตัดสินใจนำเกณฑ์อย่างไรมาคัดกรองสำหรับเราชนะ
ครับ
.com กันนะคะ